By you, and now I'm so far. I never had your heart. I reach you see.
อ้าวไม่มีดอกไม้เหรอ
มองกล้องนะครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง
โหตายี่เลยงั้น แดดส่องอะ ดูทันสิหันเสร็จแล้วลูก เสร็จแล้วลุกได้แล้ว
หนึ่งเหมียวให้แก้มเพื่อนถ่ายก่อนที่ลูกเข้า
มาไหนออกก่อนให้เพื่อนถ่ายคนเดียว
หนึ่งสอง ใช้ได้ยังสอง แป๊บนึงรอแป๊บนึง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ถ่ายกันแม่ถ่ายกัน
หนึ่ง สอง
น้องทำพังอย่าให้น้องถือ
หนูมาถ่ายมั้ง
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
ถือดอกไม้สวยนะ เอามาบุ้งถ่ายถ่ายจริงถ่ายรูปเดียวเอาบุ้ง
หนึ่งสอง
อ่ะมา ดอกไม้ไหวแล้วมึง ไม่ใช่ไอ้นั่นแก๊งสามชาติอะไรปะ
หนึ่งสอง
แล้วหมวกป่าที่ดี ปั้มลงตลอด
สอง
อ่ารอละรอละมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแม่แม่ค่ะแม่เอ็ดดูก่อน ลูกไหนละให้เดี๋ยวก่อนยืนก่อนลูก
โอ้ยแม่ได้แล้วแล้วนะ
พอแล้วลูก
พอแล้วถ่าย
หนึ่งสอง ทำไมไม่บังหน้าหมดเลยดอกไม้
การถ่ายภาพนะคะในวันนี้ด้วยนะคะดอกไม้นั้น เราจำหน่ายกันในราคาที่ถูกมากนะคะมีความสดใส น่ารักนะคะแล้วก็ เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขนะคะมีรอยยิ้มนะคะหน้าตาเบิกบานนะคะรวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็นะคะแล้วก็ผู้ปกครองนะคะที่พาบุตรหลานของท่านนะซึ่งเป็นบัณฑิตมาในวันนี้นะคะทางโรงเรียนก็ขอต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะและวันนี้เนี่ยนะคะหลังจากที่เราทำพิธีเสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีการร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะคะทางโรงเรียนก็ขอเชิญท่านผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะคุณพี่ ป้าน้าอา เก้าโมงสามสิบนาทีนะคะ ก็ช่วงนี้คงจะเป็นช่วงที่ ผ่อนคลายนะคะถ่ายรูปแล้วก็คงจะมี นมหรือมี
เอาดอกไม้
อาหารอะไรเบาๆนะคะรองท้องให้กับเขานะคะช่วงนี้ก็ยังคงพอมีเวลานะคะซึ่งในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนั้น ทุกคนก็คงจะ
ยิ้มนะมองกล้องนะคะ อ่า หนึ่ง อ่าทีนี้ขอเด็กอย่างเดียวค่ะอ่าเชิญเลย
มองกล้องกล้องอยู่ไหน
ตั้งเข่าสูง ยืดตัวตั้งเข่ายืดตัวสูงหน่อย ตั้งเข่ายืดตัวสูงแล้วดอกไม้บังหน้าลูก
หนูหนูยกก้นขึ้นหน่อย
กระโดดก้นขึ้นหน่อยค่ะ อ่ะ มองข้างหน้าลูก เปิด เปิดยิ้มด้วยยิ้มด้วย
แป๊บซี่แถวหน้าไปไว้แถวกลางเอาแถวกลาง
แป๊บซี่เจ็บทีก็ได้เจ็บ เอาผู้ปกครองเชิญเลยค่ะด้านหลังเลยซ้อนกันลูกเลย
ไปไหนแล้ววะ อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
ไหม อ๋อไม่ต้องลุกหรอกค่ะ
ถ้าลุกแล้วมันจะไม่
ถ้าลุกแล้วเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะออกนอกจอ อ่ะอ่ะเป๊ปซี่ไว้ ฉี่อ่ะเป๊ปซี่ เอาเร็ว นี่อยู่ข้างหน้า อ้าวกบกบกันเฉียงเฉียงกันแหมให้ได้เต็มเต็ม
อ่า
ไม่ยิ้มเลยไม่ยิ้มเลย
ของ
อ้าวอ่ะผู้ปกครองเจ็บเป๊ปซี่เร็วเป๊ปซี่
อ่ะอีกทีนี่หวานคนนี้
อ้าวยิ้มหวานหน่อย
หนึ่ง สอง
ไปเข้ากับคนด้วย น้องพีมา มาถ่ายคู่กับคนด้วยกัน ดอกไม้เตี้ยเตี้ยลงลูกไม้เตี้ยหนูดอกไม้เตี้ยด้วย ทำไม มันจะเอาอีกข้างนึง หนูก็จะเดินไปสิ
หนึ่ง สอง
ไม่รักนะ
เข้าแถวเข้าแถวลูกเข้าแถวก่อน
แรกแรกเอาสีแดงแป๊บเลยหนู
เป็นดาราเลยวันนี้นะ
หนึ่ง สอง
อ่ะพี่สอนลูกรอนะคะ อ่า
หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
แล้วอ่ะเออนั่นน่ะ
สองกล้องหนึ่งสอง หนึ่งสอง
เล่เป๊ปซี่ก่อนเล่ เล่ไม่เป๊ปซี่ก็ออก
เล่เป๊ปซี่ยิ้มหวาน
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
หมดแล้วยังคะ
อ่ะสั่งคนนี้ก่อน มองกล้อง นะ มองกล้องนะลูกนะมองกล้อง เออ
มานี่มานี่เลอะเลยนะ
มองเออวางแค่นั้นมองมองมอง หนูลูก อยู่หลังลูกให้ลูกอยู่หน้านะ ยิ้มอ้าวน้อง น้ำไหลลูกเลย ไป
ไปน้องลูกไปยืนไปเร็วตามเดียวตามเดียวตามเดียว
นี่ลูก
น้องลูกยืนดีๆลูก
ยิ้มดีๆลูกเป๊ะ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 ทำหน้าดี หนึ่งสองสาม
อ่านั่งดีๆเรียบร้อยเรียบร้อย หนึ่ง สอง
ไม่ดี อ้าว หนึ่งสองสาม สมองไม่สนใจสนใจก็ทางนู้น ตะแคงข้างอย่างนั้นแหละหนู
เอาหากินดึกคืนนี้ เอาหากินมาคืนนี้
มองครูลูก
ลืมพ่อโดนโดนโดนเลยพ่อติดกันไว้
พระอาจารย์ พระอาจารย์เคยทำนรกให้พวกเรา พระอาจารย์ ไหว
ไอ้ปื้มอย่าขยับ กิ๊บหนูไม่มี
หลุดแล้ว
ตากแดดไม่เลยนะ ล้มล้ม เออถอยไปล้มล้ม
กลับหลังหัน กลับหลังหันทางนี้ได้ไหมคะ อ่ะเดินนุ่มเดินตามเข้ามา
พ่อไปยืนตากแดดเนี่ยมาเนี่ย
นั่งสินั่งเรียน อ้าวสวัสดี
ขอดูมั่ง
ขอรางวัลก่อน
นั้นเลยนะ คนนั้นเลย
เอาเอาทั้งลูกค่ะใจกลางเลย
ยืนมองมีคนหนึ่ง เห็นไหม
อ่ะ
เอานั่ง